មើលអញសួរឯង ឯងក្បត់ជាតិដើម្បីលុយ ហើយឯងយកលុយហ្នឹងទៅចាយមួយពីណា? ឯងស្មានតែថៃឲ្យឯងចាយជាមួយឯង ឯងស្មានតែខំថាឯងយូរហើយ បើថៃហ៊ានធ្វើអញ្ចឹងដាក់ខ្មែរនេះ អាលលាយ
สาวกัมพูชาคนนี้นะพี่น้อง ร้องห่มร้องไห้นะ บอกว่าที่ญาติโดนจับนะพี่น้อง แฟนโดนจับ พี่โดนจับ เพราะประเทศไทยเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้ฟังแล้วน่าสมเพชมากเนาะ ซึ่งแน่นอนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะมีฝ่ายค้านเนี่ยพี่น้องนะ นี่คือฝ่ายค้านของทางฝั่งกัมพูชาเนาะ แน่นอนกลุ่มคนเหล่านี้อาจจะทำงานให้ฝ่ายค้านเนาะ ก็เลยอาจจะพูดประเด็นที่แท้จริงเนาะ เรื่องอาจจะเปิดโปงฮุนเซนเนาะ แต่พอทีนี้โดนจับนะพี่น้อง ในการที่ออกข่าวให้ฮุนเซนเสียหายๆ เนาะ นั่นก็คือพูดความจริง แต่โดนจับ แต่สาวคนนี้ไม่ได้โทษฮุนเซนนะพี่น้อง แต่กลับโทษคนไทยนะ โทษคนไทยเนาะ บอกว่าประเทศไทยน่ะทำร้ายเนาะ ทำร้ายคนขแมร์ คนเขมรเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้ฟังแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวยอดได้ฟังแล้วถึงกับโมโหนะ บ่าวยอดโมโหแทนคนไทยนะพี่น้อง ที่ทำไมคนกัมพูชาถึงโง่ดักดานได้ขนาดนี้เนาะ ถึงโง่ดักดานได้ขนาดนี้ ใส่ร้ายไทยได้ตลอด ทั้งที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเธอเอง แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นคือการไม่เลือกข้างฮุนเซนเนาะ แต่เลือกข้างสมรังสีเนาะ ที่เป็นฝ่ายค้าน เปิดโปงความจริงเนาะว่าเนี่ยหลักฐานเหล่านี้หรือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องจริง เขมรนี่เป็นฝ่ายเสียเปรียบ ก็โดนจับโดนรวบเนาะพี่น้อง แล้วพอทีนี้มาโทษประเทศไทยเนาะ ว่าประเทศไทยเนี่ยทำให้คนขแมร์คนเขมรเนี่ยโดนจับร้องไห้หลั่งน้ำตา สิ่งเหล่านี้เนาะ มันบ่งบอกได้เลยว่าคนเขมรคนขแมร์เนี่ยไม่สามารถที่จะคบได้อีกต่อไป ทั้งที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเลย แต่คุณเอาประเทศไทยมาโยงเนาะ บอกว่าเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะประเทศไทยเนาะ ถ้าคนเหล่านี้เนาะ แบบว่าฟังความฮุนเซนเนาะ ก็จะไม่โดนจับ แน่นอนว่าบุคคลเหล่านี้เขาก็คือบุคคลที่อาจจะเห็นต่างนะพี่น้อง เห็นต่าง เขาก็พูดความจริงนะ แต่สาวกัมพูชาคนนี้อ่ะพี่น้อง เขามาโทษประเทศไทยนะ ว่าคนที่โดนจับเนี่ยเป็นเพราะประเทศไทยเนาะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับคนไทยเลยนะ แต่เอาคนไทยเนี่ยไปโยง ไปพูด ทำมาร้องไห้โอดอวยเนาะ อ้อนวอนขอร้องเนาะ อยากให้ชาวโลกดู แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ หนึ่งแหละ คือทางฝั่งประเทศไทยเองนะพี่น้อง เขาก็อยู่นิ่งๆ ดีๆ แต่พวกคุณมาริเริ่มก่อนเนาะ อย่างเช่น ในการปลุกปั่นเนาะ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการที่ทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยเอารถดูดซ่วมเนี่ยไปอยู่ในชายแดนเนาะ ก็ร้องไห้โอดโอย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นอินฟลูดังๆ ท้าทายคุณกัน จอมพลังเนาะ จนเขาเนี่ยเอารถดูดซ่วมไปไว้ตรงนั้น ถามว่าเขาฉีดเลยไหม เขาทำร้ายไหม ไม่ เขาแค่เอาไปไว้ในพื้นที่ตรงนั้น เขาแค่เอาไปไว้ในพื้นที่ตรงนั้นเนาะ แต่พวกคุณกลับมาพูดใส่คนร้ายคนไทยแบบเสียหายๆ ทั้งที่เหตุการณ์เหล่านั้นน่ะ มันยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำเนาะ มันยังไม่ได้มีด้วยซ้ำ อย่างเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกัน พวกคุณโดนจับเนาะ ข้อหาที่พูดความจริงในประเทศบ้านคุณ แต่คุณกลับเอาประเทศไทยเนี่ยมาโยง มาปั่น บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากเสียม เกิดจากประเทศไทยเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับคนไทยเลยเนาะ คนขแมร์เนาะ ก็อยู่ส่วนคนขแมร์เนาะพี่น้อง คนไทยก็อยู่ส่วนคนไทย คนขแมร์ คนเขมรเนี่ย บ่าวยอดเชื่อนะว่า ลึกๆ แล้วอะ เขาไม่ได้มีความจริงใจเนาะ แต่บางคนก็มาอยู่ประเทศไทยก็อาจจะดีบ้างเนาะ แต่ว่าไม่ดีนี่มันมีเยอะ เพราะฉะนั้นในการที่เราได้เห็นคลิปนี้ออกมาพี่น้อง เขาจะใส่ร้ายไทยได้ตลอดเนาะ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ คุณจะโดนจับ คุณจะทำอะไรเนาะ มันไม่เกี่ยวกับประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นคนจับคุณเนาะ ไม่ใช่รัฐบาลไทยที่จะเป็นคนไปจับไปทำร้ายคุณเนาะ แต่คุณทำมันเองนะเนาะ คุณทำมันเอง ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้อะ มันตอบโจทย์เนาะ มันตอบโจทย์ บ่าวยอดเห็นแล้วยังสงสารนะ สงสารคนไทยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้เรื่องกับการกระทำของฮุนเซนอยู่ทางนู้น แต่คุณกลับบอกว่าไทยเป็นเพราะไทย ที่ทำให้ทหารเหล่านี้ ที่ทำให้คนเหล่านี้ นักข่าวเนี่ยโดนจับ คุณเปิดโปงฮุนเซน ขัดผลประโยชน์ของฮุนเซน คุณโดนจับ กลับมาโทษไทย แทนที่จะโทษสมเด็จเดโชฮุนเซนของพวกคุณนะ แต่พวกคุณกลับมาโทษประเทศไทย มาใส่ร้ายประเทศไทยเนาะ แบบนี้มันยุติธรรมกับคนไทยแล้วเหรอเนาะ บ่าวยอดอยากถามคืนว่า คุณทำแบบนี้มันยุติธรรมกับประเทศไทยแล้วใช่ไหมเนาะ มันไม่ได้ยุติธรรมเลยเนาะ คุณใส่ร้ายมั่วๆ เนาะ พูดมั่วๆ พูดมาๆ เนาะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็หลายคนนะเนาะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยเนาะ คนเหล่านี้ฮะ แต่พอกลับไปก็เหมือนกันเนาะพี่น้อง ก็เหมือนกับคนทางบ้านเลย ไม่ได้มีจิตสำนึกที่ว่าจะปกป้องคนไทย ไม่ได้ปกป้องประเทศไทยเนาะ แน่นอนละเขาก็อาจจะเกิดความกลัวนู่นนั่นนี่ แต่บ่าวยอดเชื่อว่าทุกคนน่ะมีความคิดนะที่จะพูด ควรจะพูดเป็นกลาง ถ้าว่ายังมีจิตสำนึกรักประเทศไทยอยู่ แต่นี่คือพอกลับไปแล้วก็ดุด่าว่าเสีย เสียหายๆ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย ตอนที่อยู่ก็อยู่ดีกินดีนะ แต่พอกลับไปทำตัวเหมือนลืมเนาะว่าเคยอาศัยผืนแผ่นดินไทยเป็นที่ทำมาหากิน เป็นที่ดูแลเยียวยาครอบครัวให้อยู่ดีกินดี พวกคุณลืมไปแล้วเนาะ พวกคุณกลับไปเนี่ยทำร้ายจิตใจคนไทยยังไม่พอ ยังมาใส่ร้ายเนาะ ใส่ร้ายหน้าด้านๆ บ่าวยอดเห็นแล้วไม่พอใจมากๆ พี่น้อง ไม่พอใจมากๆ กับสาวกัมพูชาคนนี้ที่โทษประเทศไทย ซึ่งหลายคนแหละก็ไม่พอใจเนาะ คนไทยเอง ยิ่งคนไทยเองไม่พอใจ หลายคน คนลาวเนี่ยก็ไม่พอใจที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ผู้ใดคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ บ่าวยอดจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ